กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ SME Academy นะครับยังอยู่กับคุณยุทธนาครับแล้วก็ธุรกิจนี้เลยครับ The ReMaker สินค้า Remake ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ปัจจุบันนี้ถือว่าตลาดนั้นกว้างนะฮะทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับเมื่อสักครู่คุยกันไปค้างนิดหนึ่งฮะบอกว่าหลังจากที่ไปดีลกับลูกค้ากลุ่มแรกๆก็จ้างพนักงานเนี่ยประมาณ 30 คน ก็ทำมาได้ไม่นานครับปรากฏว่าเขาเลิกที่จะสั่งออเดอร์ของเรา ก็ ผลกระทบก็ตกอยู่ที่กับคุณยุทธนา หลังจากนั้นเขาใช้เวลาแล้วก็เลี้ยงดูลูกน้องบางส่วนที่ยังไม่ได้ขยับขยายว่าได้งานใหม่ ก็นานๆนะฮะร่วมปี 2 ปีกว่าจะมาตั้งตัวอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ช่วงพลิกวิกฤตตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำเป็นแบรนด์ของเรา
อือฮึ
เราก็ทำตามแบรนด์เขาคือเราดีไซน์เป็น ODM นะครับก็คือดีไซน์เสร็จแล้วก็ใส่แบรนด์ของเขาไป
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยคิดว่าถ้าเผื่อว่าเราคิดจะทำอย่างนี้หรือว่ารักที่จะทำแบบนี้อีกเนี่ยต่อไปก็เลย เราควรที่จะทำอะไรบางอย่างขยับขยายบางอย่างถ้าเผื่อว่าเราไปหาลูกค้าเจ้าใหม่
อือฮึ
มันก็คงจะวนเวียนในวัฏจักรนี้อีกใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่า
อืม
ถ้าเรายังอยากทำเราควรจะสร้างแบรนด์ของเราเองใช่ถ้าเผื่อการสร้างแบรนด์ของเราเองเนี่ยลูกค้าเกิดจะมีความรู้สึกแบบนี้อีกเขาไปได้แต่ตัวไม่สามารถเอาแบรนด์เราไปได้
ของตัวเอง อือฮึ
นะฮะในขณะที่เขาเอาไปขายเนี่ยมันเหมือนกับช่วยกันโปรโมทหรือว่าทำการตลาดให้เราไปเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
นะครับดังนั้นเนี่ย สินค้าของเราก็ยังอยู่กับเราอยู่แบรนด์ก็ยังอยู่กับเราเราจะไปขายที่ไหนก็ขายได้
เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็คือยังคงมั่นใจว่าสินค้าประเภท รีเมครีไซเคิลเนี่ยมันยังไปได้ใช่ไหมฮะตลาด
ครับ ใช่ครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
อือฮึ
ก็ทั้งที่ในประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นขายไม่ได้เลย
อือฮึ
ขายไม่ได้เลยสักชิ้นแล้วก็ไม่พอยังมีทัศนคติที่ไม่ดีด้วย
ทัศนคติไม่ดีหมายถึง
คือเขาคิดว่าเราเอาวัสดุเหลือใช้คือจริงๆเขาคิดว่าเราเอาขยะมาใช้
แต่จริงๆบ้านเราก็อยู่ประเทศไทยคนส่วนใหญ่ตลาดก็น่าจะเป็นประเทศไทยแต่ทำไมไปโดนใจต่างประเทศล่ะฮะ
ครับ ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยงานแนวนี้หรือว่าลักษณะนี้ของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นที่ทางยุโรปที่ฝรั่งเศสหรือว่าสแกนดิเนเวียนเขาสนใจเรื่องนี้มานานแล้ว
อือฮึ
ครับ
ใช้เวลานานไหมกว่าจะกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ก็ใช้เวลาอีก2ปีกว่า
2 ปีหลังจากที่คิดมีแบรนด์ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
อือฮึ
ก็ตรงนั้นเนี่ยค่อยๆค่อยๆ ทำไปเรื่อยๆฮะ
อือฮึ
ออกบูธออกงานแฟร์บ้างอะไรบ้างนะครับแต่ที่ขายได้ก็คือต่างประเทศ
อือฮึ อืม
อยู่
สินค้าที่เราทำออกมานะฮะเอาแนะนำกันละกันเอาอันนี้เป็นบางส่วนที่เรายกตัวอย่างมา
ครับ ครับ
ให้คุณยุทธนาแนะนำดีกว่าว่าช่วงแรกเนี่ยฮะจากวิกฤตเนี่ย
ครับ
พอจะมีโอกาสบ้างแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอีกเนี่ย
ครับ ครับ
ทำอะไรเริ่มต้นยังไงกันตอนนั้นฮะ
ครับเริ่มต้นก็คือตอนแรกๆเลยยังคงแนวเดิมอยู่คือเอาเสื้อผ้าเก่ามาออกแบบเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยมันเริ่มที่จะขายได้อีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
ก็มีทางยุโรปทางอะไรสั่งไป
อย่างที่เห็นในส่วนใหญ่จะเป็นของประเภทไหนที่นำเอามา กลับทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ เริ่มต้นเนี่ยผมทำจากเสื้อผ้ามือสองนะครับเสื้อผ้ามือสองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มมองว่าจากเสื้อผ้ามือสองเนี่ย
อ่าใช่ฮะ
เริ่มมองกว้างขึ้น
อือฮึ
ว่าเอ๊ะเสื้อผ้า มันก็มีเยอะแยะแล้วแล้วมีอะไรที่มันเหลือใช้อีกนะครับก็ขับรถไปตามท้องถนนเนี่ยก็มองเห็นว่าเอ๊ะมอเตอร์ไซค์บ้านเราเนี่ยเยอะมาก
อือฮึ อืม
แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็มีการแตกเปลี่ยนยางปะยางค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่าไอ้ยางในเนี่ยมันน่าจะทำอะไรได้
อืม อืม
ก็เลยเอามาทดลองดู
เออไปปกติถ้าเราไปเปลี่ยนยางในนอกจากเอาทิ้ง
ครับ
แล้วก็ให้เจ้าของอู่ไปเลย
ใช่ครับ
เออ
ก็จะมีบางคนก็เอาไปรัดท้ายรถ
เอาไปรัดท้ายรถบ้างตามต่างจังหวัดนะรัดกระสอบบ้างนะเออ
อะไรอย่างนี้ ใช่ ใช่ครับเท่านั้นเองแต่ว่าจะทำเพิ่มมูลค่ามากกว่านั้นนี่ยังไม่มีใครทำครับ
เออ อ่า อ๋อนี่นะฮะ อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
นี่ยางในรถนะฮะ
ยางในรถนะครับ
ออกแบบมาเป็นกี่แบบครับอาจจะนอกจากกระเป๋าใบนี้นะฮะ
ก็เป็น10แบบเหมือนกัน
10 แบบงาน
ใช่ครับหลายสิบแบบช่วงแรกๆก็จะเป็น
อ๋อ ตัวนี้เหรอฮะ
ใบนี้ใช่ครับอันนี้ก็เป็นยางในมอเตอร์ไซค์
โอ้ หนักเหมือนกันนะฮะ
ฮะคืออันนี้นี่ผมจะบุ ค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าจะใส่โน้ตบุ๊กใส่อะไรด้วยฮะป้องกันการกระแทก
อ๋อ รับน้ำหนักได้ดีแบบใส่ของหนักๆได้
ได้ดีฮะ ครับใช่ครับ
อืมอันนี้เป็นยางในหมดเลยนะฮะ
เป็นยางในใช่ครับ
โหใช้กี่เส้นนะเนี่ย
อ๋อค่อนข้างเยอะ
เยอะนะฮะ
เยอะครับเยอะ ฮะ
อืม
ซึ่งคนทั่วไปดูจะไม่รู้เลยคิดว่าเป็นหนัง
ใช่ดูหิวๆออก
ฮะ
เป็นหนังแต่ว่าดีไซน์ออกมาให้เป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ฮะแต่จริงๆแล้วมันคือยางใน
อ๋อ อื รถจักรยานยนต์เนี่ยแหละฮะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วรอยปะอะไรก็ยังอยู่
เออยังอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
ต้องมาขัดต้องมาอะไรด้วยนะฮะตรงนี้
เดิมตอนที่มาเนี่ยมันจะเป็นคราบสนิมคราบน้ำมันนะฮะเราก็ต้องใช้แรงคนเนี่ยในการทำความสะอาดทั้งหมด
อืม อือฮึ
ใช้ขัดจนกว่ามันจะสะอาดเพียงพอที่จะโดนผิวสัมผัสกับเสื้อผ้าเราแล้วไม่ดำ
มันจะไม่ดำ อืม
ฮะ
อันนี้ใช้เวลาคิดนานนะตัวนี้
ก็ คิดไม่นานแต่กว่าจะทำให้มันสำเร็จนานมากเนื่องจากว่าจักรเย็บผ้าหรืออุปกรณ์การตัดเย็บของเรา
นี่ฮะคุณผู้ชมครับ อืม
ไม่สามารถที่จะทำงานแบบนี้ได้
มันต้องเป็น
ต้อง
จักรเฉพาะหรืออ๋อเฉพาะ
เฉพาะต้อง modify เฉพาะเพื่อที่จะเย็บมัน
อ๋อ อ่ะนอกจากยางในของรถจักรยานยนต์แล้วตัวอื่นๆถัดๆมาเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับ ครับก็เริ่มมองไกลออกไปอีกก็คือจากตามท้องถนนเนี่ยฮะพอมองเห็นรถแล้วเนี่ยก็มองขึ้นไปตามตึกตามอะไร
อืม ฮะ
ก็เห็นว่าเฮ้ยป้ายโฆษณาเยอะมากและป้ายไวนิลป้ายโฆษณาเนี่ยเรามองแล้ว
อา
ไม่ว่าองค์กรต่างๆไม่ว่าห้างร้าน งานเอกชนต่างๆที่จะต้องการทำการสื่อสาร
อืม
ทางการตลาดกับผู้บริโภคเนี่ย
ไม่ใช่เฉพาะช่วงหาเสียงนะฮะ
ไม่ใช่เฉพาะช่วงหาเสียงใช่นะทุกคนใช้ป้ายไวนิลป้ายโฆษณานี้ทั้งนั้นโรงหนังก็ใช้แม้กระทั่งงานแจกรางวัลงานอีเวนต์ต่างๆ
<chuckles> อา คือใช้ที่มันมีช่วงเวลาเฉพาะของเขาหลังจากนั้นก็จบไม่ได้ใช้แล้ว
ใช่ครับ จบ พวกนี้นี่ใช้วันเดียว
เออๆบางทีนะอืม
แจกรางวัลเสร็จปุ๊บ หมดแล้วทิ้งแล้วใช่ครับ
ทิ้งแล้ว แล้วปกติเขาไปทิ้งกันธรรมดาทั่วๆไปเหรอหรือว่าเขามีคนรับซื้อไหม
ไม่มีคนรับซื้อครับแต่ว่าอาจจะมีบางคนชาวบ้านอาจไปเก็บมาเพื่อทำหลังคาบังแดดบังฝนบ้างเท่านั้นนะครับแต่ว่าการที่เอาไปทำเป็นจริงเป็นจังอะไรเนี่ยยังไม่มีเนื่องจากว่าไอ้วัสดุพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นงานรีไซเคิล
อืม อ๋อ เออๆๆๆๆ เนี่ยนะครับ อืม
มันเป็นวัสดุที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าข้างในเนี่ยถ้าเผื่อดูสังเกตดีๆจะมีใยผ้าอยู่
ข้างในเนี่ยนะครับ อ๋อใช่ๆ
ฮะพอใยผ้าปุ๊บเนี่ยยังไม่มีกระบวนการที่แยกใยผ้ากับพลาสติกออกจากกันเพื่อไปทำการรีไซเคิลก็เลยเป็นปัญหาของภาครัฐ
อือฮึ อ๋อ
นะในการจัดเก็บหรือว่าการทำลายมันนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ก็คุณภาพจริงๆเนี่ยคนที่คิดค้นวัสดุตัวนี้ขึ้นมาเขาคิดเพื่อที่จะให้ทนแดดทนฝน
ทนฝน
นะฮะค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันแต่เราเอามาใช้กันแบบระยะเวลาสั้นมาก
อืม ครับ
ฮะเพียงแค่บางทีวันหนึ่ง สัปดาห์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งเต็มที่ก็ต้องเปลี่ยน โฆษณาใหม่ละเนื่องจากว่าการแข่งขันทางการตลาดค่อนข้างสูงใช่ไหมครับเรา
อืม ครับพวกป้ายไวนิลนี่ทำอะไรได้บ้างครับสินค้าของเรา
ก็จะมีเป็นกระเป๋า
กระเป๋า
นะครับเป็น
อืม หลากหลายรูปแบบตรงนี้นะอืม
หลากหลายใช่ครับมีหลายๆดีไซน์มีการผสมวัสดุกันระหว่างป้ายโฆษณากับยาง
ยางในรถจักรยานยนต์
นะฮะยางในรถจักรยาน จากการทำงานพวกนี้ฮะคือเจตนาคือผมต้องการที่จะ ลดเศษวัสดุเหลือใช้ต่างๆนะครับก็จากเสื้อผ้ากางเกงยีนที่เราใช้อยู่ปกติเนี่ยแล้วเอามาออกแบบเป็นกระเป๋า
อือฮึ
เสร็จแล้วเนี่ยเราคิดว่าไอ้กระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยเอากางเกงยีนมาตัดเป็นกระเป๋าปุ๊บจะเหลือขอบกางเกง
อืม
ชายกางเกงฮะหรือว่า
เออๆ พวกเศษๆมัน
เศษกระเป๋าหลังอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยไม่สามารถที่เอามาทำงานได้ทั้งหมด
เออๆ อือฮึ
เพราะว่า pattern หรือดีไซน์เราถูกจำกัดด้วยรูปแบบไปเรียบร้อยแล้วมันก็ต้องโดนตัดออกตัดทอนออกไปบ้างตรงนั้นเนี่ย
อืม
ผมก็เก็บเอาไว้
จากขยะเป็นขยะอีกแล้ว
เป็นขยะอีกรอบหนึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยเราเจตนาคือเราต้องการลดขยะพวกนี้
เออๆครับ
และดันไปเป็นคนสร้างขยะอีกประเภทหนึ่งขึ้นืมา
อ ม
ก็เลยคิดว่าเราควรที่จะทำอะไรกับมันเพื่อให้ความตั้งใจของเราเป็นจริงคือ zero waste คือไม่มีขยะอีกต่อไปอย่างเงี้ยฮะก็กดดันตัวเองมาตรงนั้นอีก2ปีจนคิดค้นวัสดุตัวใหม่ขึ้นมาได้
อือฮึ อือฮึ เป็นตัวใหม่เหรอครับจากเศษผ้ายีนเนี่ยเหรอครับ
ใช่ จากเศษผ้าครับใช่ครับ
อะฮะเป็นอะไรครับ
ผมเรียกมันว่ากาเมนโต
กาเมนโต
ครับเป็นวัสดุทดแทนไม้
อืม
นี่นะครับ
อ๋อนี่เหรอครับ
ครับ นะฮะ
อันอ๋อไม่ใช่ไม้นะครับ
มีความแข็ง ไม่ใช่ไม้
อันนี้ไม่ใช่ลายผ้ายีน
ไม่ใช่ลายผ้ายีนแต่เป็นผ้ายีนจริงๆฮะกางเกงยีนจริงๆครับ
ผ้ายีนจริงๆอ๋ออ๋อนี่มีกระดุม
ครับ
กระดุมของกางเกงยีนอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ทำไมทำวิธียังไงครับให้มันแข็งได้ขนาดนี้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นวัสดุทดแทนไม้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะตัดเลื่อยเหมือนเลื่อยวงเดือนในอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ได้ปกติ
อือฮึ อะฮะ
ฮะ
ยากง่ายยังไงทำแบบนี้ได้เนี่ยครับ
ก็ เริ่มต้นไอเดียก็คือว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก สุนัขที่บ้าน
ครับ
นะฮะ ก็คือว่าค่อนข้างที่จะซนตอนนั้นเนี่ยได้มาใหม่ๆกำลัง เข็ดเขี้ยวอยู่ฮะเขาก็ไปกัดอยู่ขาโต๊ะ
อือฮึ อ๋อมันจะชอบตะกุยชอบกัดชอบแทะอะนะครับ
ตะกุยใช่ขาโต๊ะทีวีฮะซึ่งมันเป็น
อืม
particle board
อ๋อ
นะครับ แล้วกัดมาปุ๊บเราก็กำลังจะดุพอดีไปเห็นว่าไอ้ particle เนี่ยเวอร์ออกมา แล้วที่เห็นมันเวอร์เนี่ยมันเป็นขี้เลื่อยเศษเลื่อยเล็กๆเราก็เลยคิดว่า
อ๋อ
เฮ้ยขนาดเลื่อยเล็กๆเป็นผงๆเนี่ยเขายังอัดเป็นไม้ได้แล้วเราเป็นผ้ายีนเนี่ย
อือฮึ
โดยหลักการแล้วมันน่าจะเป็นไปได้เหมือนกัน
อืม
นะฮะก็เลยทดลองจากตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา
ทดลองยังไงครับ
ก็คือ search ใช้อินเทอร์เน็ตให
อือฮึ
้เป็นประโยชน์ที่สุดนะฮะ search หาความรู้จากการทำงานเกี่ยวกับเรื่องไม้ทั้งหมดแล้วก็มาทดลอง
อือฮึ อือฮึ อืมใช้เวลาประมาณ2ปี
ครับ 2 ปีครับผม
นะครับจนทำให้มันแข็งได้ขนาดนี้
ใช่ครับใช่
อันนี้ทนน้ำ
ทนน้ำแล้วก็ทนไฟ
ไฟด้วย
ใช่ครับ
ไม่ไหม้นะผ้ายีน
จะเรียกว่าทนไฟก็ไม่เชิงจะเรียกว่าหน่วงไฟมากกว่าหน่วงเนื่องจากว่า
มันหน่วง
ถ้าเผื่อเป็นไม้หรือเฟอร์นิเจอร์ปกติเนี่ย มันจะเป็นเชื้อเพลิง
อือฮึ
นะครับแต่อันนี้เนี่ยเวลาถ้าเผื่อเกิดอัคคีภัยอะไรมันจะลามเหมือนเวลาธูปฮะจุดธูปแล้วมันก็ค่อยไหลมานิดนิดนะฮะมันหน่วงไว้คือไม่เขาเรียกต้านทานไฟนะ
อ๋อ แล้วความแข็งแรงความทนทานของเขานี่เทียบเท่ากับอะไรได้บ้าง
เทียบเท่ากับ particle board
อืม
นะครับก็คือแข็งเหมือนแบบนั้นเลยสามารถที่จะใช้ กระดาษทราย
อือฮึ
กบใสอะไรได้หมดปกติ
2 ปีทำออกมาเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบนี้
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าได้รับรางวัลด้วยเป็นยังไงไปยังไงครับ
ครับได้รับราง ก็ ต้องขอบคุณทาง TCDC ฮะเอาวัสดุของเราเนี่ยไปประกวดที่อเมริกาที่นิวยอร์ก
ครับ ตัวนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ที่นู่นก็ ตรวจสอบแล้วไม่เคยมีวัสดุนี้มาก่อนในโลกเขาก็เลยให้เป็นวัสดุใหม่ของโลกแล้วก็ได้
วัสดุใหม่ของโลก
ใช่ครับ
มันมีสิทธิประโยชน์หรือสิทธิพิเศษยังไงบ้างเมื่อเราจดทะเบียนว่าอันเนี้ยเป็น ผลงานของเราแล้วก็เป็นชิ้นใหม่ของโลกด้วย
ครับตอนนี้เนี่ยที่นอกจากที่อเมริกาแล้วทั่วโลกที่เขาเป็นMaterial Library นะครับ ห้องสมุดวัสดุนะครับเขาก็จะเอาวัสดุของเราไปติดทั่วโลกเลย
อืม
ครับแล้วก็จะบอกว่าอันนี้เป็นผลงานของจากประเทศไทย
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วเราทำอะไรเพิ่มเติมออกไปไหมเฉพาะตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้เนี่ยผมทำเป็นตอนนี้ทำโรงงานนะครับเพื่อผลิตแผ่นวัสดุตัวนี้
จากตัวนี้เลย
ครับก็ป้อนให้กับทั่วโลกอยู่
ออเดอร์เป็นไง
ก็เป็นออเดอร์นะฮะเริ่มมี
ทั่วโลกเลยนะ
ใช่ครับมีตัวแทนจำหน่ายที่อเมริกาแล้วก็ทางยุโรปนะฮะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะเห็นร้านแฟชั่นของอเมริกัน
ครับ
มาเอาวัสดุของเราไปติด
เอาละเอาละเดี๋ยวคุณยุทธนาครับ คงจะได้คุยกันต่อเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของการตลาดว่าสินค้าประเภทเนี่ยฮะรีเมคเนี่ยปัจจุบันเนี่ยตอบรับเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็หลายคนอยากจะทราบนะครับว่าปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
ตลาดในบ้านเราเนี่ยคุณยุทธนาแอบบอกผมว่ามีประมาณ 30% แต่ว่าต่างประเทศ 70% เขาสนใจสินค้าประเภทนี้มากทีเดียวเพราะฉะนั้นช่วงหน้ามาเจาะลึกกลยุทธ์ด้านการตลาดกันบ้างครับ